สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการถ่ายวีดีโอด้วยมือถือนะครับ ก็จะทำภาพ Slow motion นะครับ โดยใช้ frame rate ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับ สำหรับมือถือที่ใช้นะครับก็จะเป็นมือถือของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง Plus นะครับโดยมันสามารถที่จะถ่ายวีดีโอนะครับ ปรับ frame rate ไปสูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม โดยใช้โหมดวิดีโอโปรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับวิธีการจะเป็นยังไงนะครับโดยนะครับอุปกรณ์ที่ใช้จะเป็นลูกบอลนะครับ จะทำภาพ Slow motion สวยๆนะครับ จากนั้นนะครับถ่ายเสร็จก็จะ มาใช้แอป KineMaster นะครับ ที่ หลายๆคนคงจะรู้จักกันดีนะครับ จะช่วยในการตัดต่อวิดีโอแล้วก็ทำเป็นภาพ Slow motion นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะทำภาพ slow ได้ smooth มากแค่ไหนนะครับ มือถือนะครับของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง Plus นะครับ ถ้าเกิดเราเข้าในส่วนของวิดีโอนะครับ ปรับไปที่ส่วนของวิดีโอนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาที่อื่นๆนะครับ มันจะมีในส่วนของโปรวิดีโอตัวนี้นะครับ นะครับเราสามารถที่จะปรับตั้งค่าแตกต่างได้แบบโปรนะครับตามแบบฉบับตามใจของเราเองนะครับ เรามาดูนะครับในส่วนของเอ่อเมนูซ้ายมือนะครับอันนี้ผมจะ ปรับ มือถือนะครับเป็นแนวนอนนะครับ ซ้ายมือตรงนี้นะครับมันก็จะมี การตั้งค่า frame rate อยู่นะครับ มันจะเริ่มจาก เอช ดี นะครับสามสิบนะครับ Full เอช ดี ยี่สิบสี่ เฟรมนะครับ เอฟ เอส ดี นะครับ สามสิบ Full เอช ดี หกสิบ ผมจะใช้ที่ Full เอช ดี นะครับ เอฟ เอส ดี อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม อ่าถือเป็น frame rate ที่สูงสุดแล้วนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับเราจะมาดูเรื่องของแสงกันนะครับ F Speed นะครับผมปรับที่ หนึ่งร้อย ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วกันนะครับพอที่จะ เรื่องของแสงสว่างนะครับ อย่างโคมไฟนะครับผมใช้ แอล อี ดี หนึ่งหลอดเข้ามาช่วยนะครับพอดีถ่ายตอนกลางคืนนะครับก็ต้องใช้แสงที่ สว่างหน่อยนะครับถ้าเกิดตอนกลางวันนะครับก็อาจจะใช้พวกแสงธรรมชาติช่วยมากกว่านะครับ ไอ เอส โอ นะครับผมก็จะดันไปที่ประมาณ แปดร้อย พันหก เลยดีกว่านะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะ ถ่ายนะครับเดี๋ยวผมจะโยนลูกบอลนะครับลงมานะครับแล้วก็จะกดถ่ายวิดีโอนะครับ ปรับโฟกัสนะครับ เราจะโฟกัสที่ตัวลูกบอลนะครับอันนี้ผมปรับโฟกัสที่เอ่อเป็น โฟกัส multi นะครับมันจะมี โฟกัสกึ่งกลางครับ multi แล้วก็ปรับเองนะครับ อ่า ปรับที่เอ่อให้ ระบบนั้นเลือกโฟกัสอัตโนมัตินะครับ ผมกดถ่ายไปเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวดูลูกบอลนะครับตอนนี้ระบบจะโฟกัสที่ลูกบอล อ่าเดี๋ยวผมจะทำการโยนลูกบอลลงมานะครับ นะ stop อ่าเดี๋ยวถ้าเกิดไม่พอใจนะครับก็ทำการถ่ายใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายอีกครั้งนึงนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ ก็ได้ไฟล์การโยนบอลนะครับ ที่ต้องการแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพ Slow motion นะครับ จะมาทำภาพ Slow motion นะครับด้วยโปรแกรมแอป KineMaster ในมือถือกันนะครับ ว่าจะออกมา smooth หรือว่าเนียนแค่ไหนนะครับ มาเช็คไฟล์นิดนึงนะครับว่าไฟล์วิดีโอที่ถ่ายมาจะเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับก็เป็นวิดีโอลูกบอลนะครับที่โยนลงมา
โอเคนะครับ เดี๋ยวดูลูกบอลนะครับ ตอนนี้ระบบจะโฟกัสที่ลูกบอล อ่าผมจะทำการโยนลูกบอลลงมานะครับ
โอเคนะครับ เรามาเริ่ม ตัดต่อนะครับด้วยแอป KineMaster กันนะครับ นะ แตะที่ไอคอน KineMaster นะครับ ปุ๊บแล้วเริ่มสร้าง ผมใช้ที่ สิบหกต่อเก้า นะครับ ต่อไปแล้วก็เลือกคลิปวิดีโอนะครับที่ผมถ่ายเมื่อกี้นะครับเอาเป็นคลิปล่าสุดนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ได้มาแล้วนะครับ เราลองมาเล่นไฟล์ต้นฉบับกันนะครับ อ่าโยนลูกบอลลงมานะครับ เดี๋ยวจะใช้ ในช่วงเวลาของการโยนลูกบอลนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นภาพ Slow motion นะครับ ทำการใช้เครื่องมือกรรไกรนะครับ แล้วก็ แยก แยกช็อตออกมานะครับ จะใช้ช็อตที่สองนี้นะครับ เป็นภาพ Slow motion แล้วก็ดึงภาพนะครับ ย้อนหลังมา ประมาณ ศูนย์จุดห้า ก่อนนะครับ เดี๋ยวลอง play ดูนะครับ นี่ก็ เกิดเป็นภาพ Slow motion มานิดนึงนะครับ ค่อนข้างเนียนตาเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับนะครับ ให้ใช้อีกนิดนึงนะครับ โอเคเลยนะครับ ทดสอบ play ดูนะครับ ปุ๊บ นะก็ได้ภาพ Slow motion ที่ค่อนข้างเนียนตานะครับ จากนั้นทำการ Export นะครับ เดี๋ยว ก็จะแปลงออกมานะครับ ผมใช้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ แล้วก็ใช้ frame rate ที่ หกสิบ แล้วกันนะครับ แล้วก็บันทึกเป็นวิดีโอเลยนะครับ ใช้เวลาสักครู่ครับ เดี๋ยวเราลองมา play กันนะครับ เล่นวิดีโอ ก็จะได้ไฟล์ที่เราทำเป็นภาพ Slow motion นะครับ อ่านะครับ โอเคเรียบร้อยครับ ก็เป็นการแนะนำนะครับ การตัดต่อวิดีโอนะครับ ทำเป็นภาพ Slow motion นะครับ โดยใช้ frame rate ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับ โดยใช้แอป KineMaster นะครับ แล้วก็มือถือที่ใช้นะครับ จะเป็น Samsung เอส ยี่สิบสอง Plus นะครับ ก็สามารถปรับ frame rate ไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมได้นะครับ โอเคครับ ก็เป็นการแนะนำนะครับการถ่ายวิดีโอ จากสมาร์ทโฟน Samsung Galaxy ยี่สิบสอง Plus นะครับ ก็เป็นการแนะนำนะในส่วนของการถ่ายวิดีโอโดยใช้ frame rate สูงๆนะครับ แล้วก็นำไปประยุกต์นะครับ ปรับใช้ในการถ่ายภาพ Slow motion ให้ได้ภาพที่ออกมาเนียนตานะครับ ก็นำไปใช้ได้นะครับ ลองไปเล่นกันดูนะครับ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ กดติดตาม Maxtime Channel ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เอาไว้ที่นี้ก่อน สวัสดีครับ